สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนุกกี้คาวาอิและช่องอดิศรสกลนครครับผมนะฮะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังร้าน น้าสาวพี่ต้นฮักนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่พักนะครับของซอยเศรษฐีนะฮะ ตอนนี้ลมเย็นสบายสบายสบายนะฮะ บรรยากาศสวนยางนะฮะ เย็นสบายจัง อากาศร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินทะลุไปหาบ้านพี่อ๋อกันนะ อันนี้พี่วีออสน่าจะปลูกพริกนะ มีต้นพริกสามต้นนะ แต่ยังไม่ลงดินนะ อันนี้ก็ ที่พักพี่วีออสนะ นี่มาดู บ้านพี่อ๋อนะครับ แล้วก็กำลังจะทำบ้านใหม่นะฮะ กำลังกำลังตำคกป๊อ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 กอยู่นะครับพี่รัตนะ <laughs> ครัวเล็กไปไหมพี่ โอ้ย สิบ่ได้ต่อครัวซะบ่น้อนะครับ เนาะ อ่ะ
ตรงรอยต่ออะ
พอดีมัน
แคบ
มันแคบผมว่า
แคบมากตรงนี้ทางเดินไปล้างจานแบบโอ้โห
พี่ โอ้ยมันแคบเกินไปแล้วพี่รัตต้องต้องเอาโต๊ะอันที่อยู่ข้างพี่ออก
อืมเอาไม่ได้โต๊ะกินข้าว
อ๋อไปกินข้างนอก
<laughs>
เอามากินข้างนอกดีกว่านะฮะมันแคบไปนะฮะ
ไม่ได้ดอกยุงหลาย
บออ๋อ
สี่ห้าโมงหกโมงโอ้ยยุง
อ๋อ
ยุงเยอะมาก
ยุงเยอะกินข้างนอกไม่ได้อีกนะครับ นึกว่าสีได้สบายเอาไปมา <laughs> เหมือนพาตัวเองมาถกกว่าเก่า <laughs> วิถีชีวิตนะฮะ
เอ๊ะ
ช่องกระหายนะครับ <laughs> ชีวิต
โอ้ชีวิต
<laughs> ที่สุดแล้วนะช่วงนี้นะพี่รัฐ แถมนี่นะครับก็เบิกจ่าย งบมามาทำบ้านอีกหลังหนึ่งนะให้ลูกสาวนะครับนี่นะฮะกำลังก่อสร้างเลยนะครับ ก็น่าจะไซส์เดิมนะครับกับบ้านบ้านเดิมนะฮะแต่แค่จะไม่มีครัว เพราะว่าครัวก็ไปกินกับพ่อกับแม่นะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นโครงเหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อย นะครับ ส่วนที่เหลือก็ต่อเติมนะครับต่อเติมบ้านนะครับ ครัวแคบนะครับเพราะว่าหนึ่งก็มีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำในครัว นะครับ แต่ก็เครื่องอำนวยความสะดวกก็ถือว่าครบนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะนี่นะฮะอุปกรณ์ก็มีนะฮะสังกะสีนะครับ มีเหล็ก กาวไนท์นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวก็มีน่าจะมีเพื่อนบ้านมาเรื่อยๆนะพี่รัฐเดี๋ยวก็มีหลังหลังต่อมาอีกแน่เลยผมว่า <laughs> ซอยนี้นะครับ น่าจะมีเพื่อนบ้านทยอยมาอยู่เรื่อยๆนะครับ บ้านหลายหลังแล้วนะครับ โครงการนี้นะครับสร้างบ้านนะครับ ก็ซอยนี้ก็ร่มเย็นนะครับเย็นดีเย็นสบายนะครับ เย็นสบายดี บรรยากาศก็ร่มรื่นด้วยนะครับธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติ อดิศรก็พาทุกท่านนะฮะมาชมวิวนะครับด้านหลังนะฮะ ดูเสียงต้นไม้สิครับ ได้ยินไหมเอ่ย แต่พี่รัฐบอกว่าเมื่อกี้ว่ายุงเยอะนะครับทุกท่าน ช่วงเย็นนะครับยุงเยอะ เพราะว่ามันเป็นป่าสวนยางนะครับ แล้วก็อยู่ติดเขาด้วยนะครับ แล้วก็มี คลองนะครับ ก็เป็นที่ที่ยุงนะครับ ก็จะไข่ใส่แม่น้ำลำธารเนาะ ก็จะมียุงนะครับ ค่ำมาก็ต้องเข้าบ้านนะฮะ หรือไม่งั้นก็ต้องมี พวกอ่าครีมโลชั่นทากันยุงนะครับ เพราะยุงยุงป่านี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ก็ การต่อเติมบ้านก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูเรื่อยๆนะฮะในวันอื่นๆนะฮะว่า พี่อ๋อจะ ออกแบบห้องยังไงนะฮะ ให้กว้างขวางนะครับ ห้องน้ำห้องท่าทำเพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าน่าจะมีนะ เป็นส่วนตัวนะ ห้องน้ำอาจจะสร้างให้ลูกสาวต่างหากอีกนะครับ เป็นอยู่ชุมชน ยูทูบเบอร์นะฮะ เราเดินกันต่อนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ ดูคลิปนี้นะชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจโดยพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ให้หัวใจมาก็ได้นะครับ คนละสิบดวงนะครับ ขอกำลังใจนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปเยอะๆนะครับ โอ้มีเหล็กดัดด้วยนะครับ พี่อ๋อใส่เหล็กดัดเข้าไปนะนี่นะ อ่า นี่สวยเลยนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ